สามทางเลือกสำหรับผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม และ สามสิบเก้า ที่โดนตัดสิทธิประกันสังคมโดยไม่รู้ตัว วันนี้ประกันสุขภาพง่ายๆ สไตล์พยาบาลอ้อย จะมาเล่าและตอบคำถามนี้ให้ฟังกันค่ะ ค่ะ ช่วงนี้นะคะ ดิฉันก็ได้รับคำถามเข้ามาเยอะพอสมควรนะคะ เกี่ยวกับผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ที่ลาออกจากงาน แล้ว ไม่สามารถไปขึ้นสิทธิ์ หรือว่าสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า ได้ทันเวลานะคะ จึงทำให้โดนตัดสิทธิ์นะคะ แล้วก็ไม่รู้จะทำยังไงนะคะ หรือว่า จะอุทธรณ์ได้ไหมนะคะ และอีกประเด็นหนึ่งนะคะ ก็คือผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า นะคะ ซึ่ง เอ่อ เกิดเหตุ สุดวิสัยนะคะ ที่ไม่สามารถที่จะส่งเงินสมทบประกันสังคมต่อเนื่องได้นะคะ ก็ทำให้สิทธิประกันสังคมนั้นโดนตัดไปนะคะ จะทำอย่างไรนะคะ ดิฉันก็ได้ไปหาข้อมูลนะคะ ทั้งจากสำนักงานประกันสังคม และสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ รวมถึงผู้ที่มีประสบการณ์ตรงเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ จากนั้นก็ได้นำ ข้อมูลนะคะ มาสรุปเป็นทางเลือกให้กับผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบสาม และผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบเก้า เอ่อ ที่โดนตัดสิทธิ์ไว้อยู่ สาม ทางเลือกด้วยกันค่ะ ทางเลือกที่หนึ่งนะคะ ก็คือท่านสามารถที่จะ สมัครเป็นผู้ประกันตนตามมาตรา สี่สิบ ได้ ซึ่งตรงนี้ท่านก็สามารถที่จะศึกษารายละเอียดของสิทธิประโยชน์ก่อนการตัดสินใจสมัครได้นะคะ ทางเลือกที่สองนะคะ ก็คือ ไม่สมัครเป็นผู้ประกันตนในมาตราใดๆเลยก็ได้นะคะ เพราะว่าสิทธิประโยชน์ที่ท่านยังคงมีอยู่นะคะ ก็คือสิทธิประโยชน์กรณีชราภาพ ซึ่งท่านสามารถยื่นขอรับสิทธิประโยชน์ได้เมื่ออายุครบ ห้าสิบห้า ปีบริบูรณ์นะคะ ส่วนกรณีเมื่อท่านเจ็บป่วยนั้นนะคะ ก็สามารถที่จะใช้สิทธิการรักษาพยาบาลในระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ หรือที่เรารู้จักกันก็คือสิทธิบัตรทองนะคะ และทางเลือกที่สามก็คือการที่ท่านกลับเข้าไปเป็นผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบสาม ซึ่งก็หมายความว่าท่านอาจจะมีโอกาสได้งานใหม่นะคะ ซึ่งตรงจุดนี้นายจ้างก็สามารถที่จะดำเนินการแจ้งขึ้นทะเบียนผู้ประกันตนให้กับท่านได้นะคะ ค่ะสำหรับท่านไหนนะคะที่ดูคลิปวิดีโอนี้แล้วนะคะ ยังมีข้อสงสัยนะคะ สามารถพิมพ์ถามไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ ค่ะ ช่วงนี้อากาศก็เริ่มเย็นลงจะเข้าสู่หน้าหนาวแล้วนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านได้ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ ค่ะ พบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ